อ่ะโอเคข้อต่อไปของอ้อม
อิสยาห์ห้าสิบเก้า
ใช่ไหมอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อหนึ่งถึงสอง
หนึ่งสอง ดูเถิด พระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้นลงที่จะช่วยให้รอดไม่ได้ หรือพระกรรณตึง ซึ่งจะไม่ทรงได้ยิน แต่ว่าความบาปชั่วของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้า และบาปของเจ้าทั้งหลายได้บังพระพักตร์ของพระองค์เสียจากเจ้า พระองค์จึงไม่ได้ยิน
โอเค ข้อนี้พี่เคยแบ่งปันแล้วแล้วก็โยงเยอะมากนะ เราไปฟังของเก่าดูก็จะก็จะเจอนะแต่ไม่รู้ว่าหัวข้อขึ้นอะไรมันถึงมาโยงข้อนี้
เพราะว่าหนูสงสัยว่า
นะ เดี๋ยวที่ยังพูดไม่เสร็จนะ แต่ข้อเนี้ยนะ เป็นหลักฐานอันหนึ่งและยืนยันอันหนึ่งว่าที่คุณรับการสอนมาว่าอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานน่ะ ใช่ไหมพระเจ้าบอกเราไม่ได้ยิน ใช่ป่ะ
อืม
เห็นไหม พี่บอกพระคัมภีร์ขัดกันไม่ได้แต่พี่ก็บอกไงว่าอธิษฐานเป็นสิ่งดี แต่ถ้าคุณต้องเข้าใจคุณต้องเข้าใจ เห็นไหมเหมือนกับพวกเราเนี่ยเหมือนกับเมื่อเช้าคุณนั้นได้บอกใช่ไหม ว่า ในหลวงคุณนั้นไม่ได้อธิษฐาน คุณลุงอธิษฐานอธิษฐานได้ไม่ได้ดีไม่ดีใช่ไหม ไม่มีคนผิดนะ ไม่มีคนผิดเพราะคนหนึ่งพูดความหมายหนึ่งความหมายหนึ่ง
ใช่คนละความ
นะอ่าโอเคนะ ดูเถิดอ่ะอ้อมสงสัยอะไรว่ามา
หนูสงสัยว่า ปกติพระองค์ก็เห็นทุกอย่างรู้ทุกอย่าง แต่อันนี้เขาบอกว่าพระองค์ไม่ได้ยิน พระองค์ก็เบือนพระพักตร์ แล้วก็เลยสงสัยเรื่องแบบว่าอย่างการแบบคุยกันหน้าต่อหน้า เหมือนแบบก็นึกไปถึงเมื่อเช้าคุยคุยกันหน้าต่อหน้า หรือว่าพระองค์คราวนี้พระองค์หันหลังให้ วันนี้ วันนี้พระองค์ไม่ได้ยิน วันนี้พระองค์ได้ยินแต่ ทำเป็นไม่ได้ยินหรือ
เคยเคย เคยถาม เอ่อเราอูแล้วกูไม่ได้ตอบเคยไหม
อืมใช่ตอบ
นั่งต่อหน้าเคยไหม
อ๋อเคย
ตอบทุกครั้ง
อาทิตย์ที่แล้วถามในรถเนี่ยบอกว่าอะไรไม่ใช่ธุระเจ้านะ
อืม
อ๋อ อันนี้ก็คือพระองค์ก็จะไม่ได้ยิน
อันนี้ก็คือพระองค์บอกว่าจะเหมือนพระองค์
อันนี้ไม่เข้าจะบอกว่าแต่ว่า
อ๋อ
ถาม
ความบาปชั่วของเจ้า
อาฟัง
ข้อแรกนี่พระองค์ได้ได้ยิน
ดูเถิดพระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้น
อืม
หมายถึงว่ามือพระองค์สั้นเอื้อมไปช่วยไม่ทัน
อืม
นะเอื้อไปช่วยไม่ถึง นะหรือว่ามีของอยู่ในมือเนี่ยนะเออจะยื่นไปให้อ่ะยื่นไม่ถึงมือสั้นจะให้ไอ้น้อยให้ไม่ได้เนี่ยสุดแค่นี้เองสุดแค่นี้เองยื่นให้ไม่ได้
แต่พระองค์ไม่ได้สร้าง
เห็นไหมยิ่งจะให้ฟ้ายิ่งให้ไม่ถึงอย่าเลยไกลเห็นไหม พระเจ้าบอกมือพระองค์ไม่ได้สั้น
ใช่
อืม
มือพระองค์ไปถึงตลอดเวลา
ความสามารถ
ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างความช่วยเหลืออะไรทุกอย่างพระองค์เข้าไปเข้าไปได้ถึงตลอดทุกที่
ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้
นะพระของพระเจ้าไม่ได้สั้นลงที่จะช่วยให้รอดไม่ได้ หมายถึงคุณมีปัญหาพระเจ้าหายไปไหนพระเจ้าหายไปไหน ทำไมพระองค์ไม่มาช่วยผม ก่อนนั้นเคยช่วยผมเดี๋ยวนี้ไม่ช่วยแล้วแสดงว่ามือพระองค์สั้นลง ใช่ไหม อ่า คือสั้นลงไปว่าอะไรก่อนนั้นรักผมเดี๋ยวนี้ไม่รักแล้ว เห็นไหม พระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้นลง ก็หมายถึงว่าพระองค์เหมือนเดิม ที่จะช่วยให้รอดไม่ได้ก็หมายถึงว่า พระองค์มีความสามารถช่วยได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความรอด หรือพระกรรณตึง หรือหรือหรือหูพระองค์ตึง นะหรือพระองค์หูไม่ดี พูดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินในที่นี้แปลว่าอธิษฐานเท่าไหร่ก็ไม่ตอบสักที ใช่ไหม นะถามเก้าเก้ารู้ดีเรื่องนี้เก้านักอธิษฐานเลยในกลุ่มเราเนี่ยขอประทานเลยเนี่ย เรื่องอธิษฐานเนี่ยทุกเรื่องเก้าอธิษฐานหมดเห็นไหมแม้กระทั่งเมื่อกี้ยังขอพระองค์เหยียบศัตรูเขาเหยียบศัตรูฆ่าพระองค์เลย เห็นไหม นะ เห็นไหมพี่ถึงบอกไงว่าไม่ใช่คุณอธิษฐานอะไรแล้วก็ได้คำตอบไม่ใช่ นะคุณต้องรู้ว่าคุณต้องรู้ว่าคุณอยู่ในเงื่อนไขหรือเปล่า
อืมพระองค์รู้ว่าเราอยากได้อะไรเห็นหรือเปล่าอืม
เห็นไหมโอเคนะ หรือพระกรรณตึงซึ่งจะไม่ทรงได้ยินแสดงว่าอธิษฐานไม่ต้องหลายปีแล้วพระองค์ไม่เห็นตอบเลยหรือไม่ได้ตามคำอธิษฐานเลยหรือพระองค์ไม่เห็นเป็นเหมือนเดิมเลย เห็นไหมก่อนอธิษฐานพระองค์ช่วยทันทีเดี๋ยวนี้อธิษฐานเท่าไหร่พระองค์ก็ไม่ช่วย
ของไม่ถูกนะ
เห็นไหมแสดงว่าขอมีได้บ้างก็ไม่ได้ เห็นไหมนี่อย่าไปโทษพระเจ้า แต่สำคัญอยู่ที่ตัวเราไงข้อสอง
อืมตัวเรา
แต่แต่ขีดเส้นเลยหรือวงกลมเลยจะรู้ว่าสำคัญอยู่ที่ตัวเราไม่อยู่ที่พระเจ้าพระเจ้าเหมือนเดิม
ความบาป
นะถ้าเวงสั้นๆไปว่าข้อหนึ่งแปลว่าเราเหมือนเดิม
ความอยากความบาป
นะแต่เราต่างหากที่เปลี่ยนแปลงข้อสองเราบอกว่าเราตัวเราต่างหากที่เราไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวก็รักพระเจ้าเดี๋ยวก็ไม่รัก นะเดี๋ยวก็ตามใจเราเดี๋ยวไม่ตามใจเราอ่าเดี๋ยวก็ เอ่อเอ่อถูกโลกดึงเดี๋ยวไม่ถูกโลกดึงเห็นไหมแต่ว่าความบาปชั่วของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแยก เห็นไหมแต่เป็นเพราะตัวเรา ทำให้เรากับพระเจ้าต้องแยกจากกัน แยกจากกัน หรือพรากจากกันพรากจากกันหมายถึงว่า ไม่สามารถช่วยเราได้ เพราะพระองค์สัตย์ซื่อพระองค์เหมือนเดิมเราผิดเงื่อนไข พระองค์รักษาสัจจะพระองค์รักษาคำพูดรักษาพระสัญญาเราผิดพระสัญญาพระองค์จำเป็นต้องรักษา อันอันนั้นอันนั้นไว้ใช่ไหมตัวยกตัวอย่างใช่ไหมโอ้ยทำไมท่านเป็นถึงนายกช่วยผมไม่ได้เรื่องแค่นี้เอง ใช่ไหมผมแค่ช่วยคนตายโดยไม่เจตนาช่วยผมไม่ได้เหรอก็ไม่ใช่ช่วยไม่ได้ แต่เพราะเองไปชนคนตายกฎหมายระบุไว้ ใช่ไหม เห็นไหม ก็ทำให้เกิดการแยกระหว่างเจ้ากับพระเจ้าของเจ้า นะ การแยกหมายถึงว่าแยกห่างกัน แยกห่างกันหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะเอ่อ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 คือ
เจ้ามัน
แยกในที่แปลว่านี่ก็ได้แปลว่าเอ่อตกบาปก็ได้หรือตายก็ได้ถ้าเราจะลงไปเรื่อยๆนะเหมือนอาดัมแยกจากพระเจ้า
อืม
นะพระองค์ก็ใช้ว่า ตาย และบาปของเจ้าทั้งหลายได้บังพระพักตร์ของพระองค์เสียจากเจ้า พระองค์จึงมิได้ยิน ไม่ได้แปลว่าพระองค์หูตึงหรือไม่ได้ยินแต่แปลว่าพระองค์
บาป
เหมือนเดิมพระองค์สัตย์ซื่อเที่ยงธรรมพระองค์
บาปของเรา
ผิดไปจากที่พระองค์พูดไม่ได้
บาปบังเอาไว้
นะสรุปง่ายๆแปลว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากพระเจ้าพระเจ้าเหมือนเดิมแต่เราเท่าเท่านั้นที่เราไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็บาปเดี๋ยวเราก็ไม่บาป แปลว่าแปลว่าถ้าเราไม่บาป พระเจ้าก็ไม่หันพระพักตร์ไปจากเรา นะนะ
อืม
เห็นไหมก็เหมือนกับอ้อมชังคนเนี้ยอ้อมหันหน้าไปอีกทางใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจใช่ไหมใช่ไหมล่ะ
เอาวันไหนมาหันหน้าไปนี้มันก็ชังค่ะ
เออนะนะ
อืม อ๋อ
เออเข้าใจเก็ตแล้ว
โอเคนะคร่าวๆคร่าวๆไม่ได้ลงไปในเรื่องการแบ่งปันแต่ที่พูดมาเมื่อกี้นี้สื่อสารและเข้าใจว่าสองข้อนี้กำลังพูดถึงหัวใจว่าพระองค์เหมือนเดิม
พระองค์เหมือนเดิมอดีต
นะ
อืม
เราเท่านั้นเองทั้งหมดขึ้นกับตัว
และปัจจุบัน
อ๋อ
เรา
พระองค์เหมือนเดิมแต่เราที่เปลี่ยนไป
เราเปลี่ยนแปลง
เออเราต่างหากว่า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 เราบาปหรือไม่บาปถ้าเราไม่บาปพระ เราทูลพระองค์ก็ตอบ
อืม
เรามีปัญหาพระองค์ก็ยื่นมือมาทัน
อืม
เห็นไหมแต่พอเราบาปเมื่อไหร่พระองค์บอกพระองค์ทำไม่ได้
ไม่ตั้ง
ผิดเงื่อนไขพระองค์ทำไม่ได้ เห็นไหม นะนี่คือความหมายเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยนะที่เป็นรัฐบาลมีอำนาจใหญ่ๆโตเห็นไหมทุกวันนี้มีเรื่องอ่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะช่วยพรรคพวกกันใช่ไหม
อืมทำไม่ถูก
เป็นไงตอนนี้ติดคุกเป็นแถวเลย
อืม
ป่วยตายก็เยอะเนาะ
เห็นไหมแต่ถ้าเป็นผู้นำที่ถูกต้องเราก็ทำไม่ได้ช่วยพรรคพวกเดินไม่ได้ถูกก็ถูกผิดก็ผิด
อืม
เห็นไหม นี่คือความหมาย คุณสามารถอธิษฐานทุกวันทุกวันและบ่อยๆได้โดยไม่ผิดนะแต่คุณต้องเข้าใจให้ถูกต้องพระคัมภีร์ นะ
มันก็